สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารส่งตรงจากประเทศมาเลเซียครับ กับการ ลงทดสอบอย่างเป็นทางการของ MotoGP ที่สนามเซปัง International Circuit ในประเทศมาเลเซีย นั่นก็คือการทดสอบในช่วงของ Official Testing ที่เซปังนั่นเองครับ วันนี้จบการทดสอบวันแรกมีหลาย ๆ อย่างน่าสนใจมาก โดยเฉพาะเรื่องราวของนวัตกรรมรถแข่งของหลาย ๆ ทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็หน้าตา ของ Aero Fairing หรือว่า Aerodynamic Package ที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทั้ง Yamaha Ducati Honda รวมไปถึงค่ายอื่นๆครับ ทั้ง Suzuki ด้วย และก็ KTM และ Aprilia เหล่านี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นวันนี้เก๋าเกโรพมงนะครับ ก็จะพาทุกท่านแฟนๆ Motorsportlives TV ไปติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่สนามเซปังในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกครับ ที่เซปังเนี่ยหลังจากที่เราได้ติดตามนะครับการ shakedown test ไป เป็นเวลา 3 วันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่โปรแกรมของการทดสอบในช่วง Official Testing กันแล้วครับ จะมีขึ้นเป็นเวลาทั้งหมด 2 วัน แล้วก็โปรแกรมในวันแรกเนี่ยมีนักบิดลง test กันทั้งหมดถึง 27 คน ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันไปครับว่าสถานการณ์ต่างๆของแต่ละทีมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราก็จะลงลึกรายละเอียดในบางส่วนของบางทีมที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องราวของการปรับตัวแล้วก็การปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวรถแข่งที่ในปีนี้เนี่ยปลดล็อกการพัฒนาเครื่องยนต์แล้วนะครับ พวกเขาเองก็จะสามารถที่จะขยับทำเวลาแล้วก็ขยับความเร็วความแรงของรถได้เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นมาติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ มาเริ่มจากทีมนี้กันก่อนครับ นี่คือ Aprilia Racing ที่ในปีนี้เนี่ยพวกเขาเอง แยกทางกับ Gresini มาทำทีม Aprilia Racing เองซึ่งเป็นทีมโรงงานครับ ยังขาด Concession Point อยู่ทั้งหมด 5 แต้ม ที่จะ ไม่ต้อง ที่จะยังคงทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการพัฒนารถภายใต้กฎของทีมโรงงานที่ยังคงไม่เข้าสู่ขั้นสูงสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย Aprilia เองยังคงได้สิทธิ์ในการพัฒนาหลาย ๆ อย่าง และการเริ่มต้นวันแรกของการ testing อเลน เอสปาการโรครับนักบิดชาว Spanish ของทีมก็ทำผลงานได้ดีมาก กดเวลามาเป็นอันดับที่ 1 เลย หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปครับ ตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลรถของ Aprilia นะครับว่าพวกเขาเองเปลี่ยนจุดไหนอย่างไรบ้าง แต่เราเองก็มีเก็บข้อมูลมาในบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะ เทคนิคในบางด้านที่ทางด้าน Aprilia นั้นทำมาก็คือเรื่องของ Aero Package ที่ดูบางลง รถแข่งของพวกเขาเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะมีรูปร่างที่เล็กลงไปด้วยนะครับ ขณะที่คนนี้ก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน นั่นก็คือ teammate ของอเลเอสปาการโรครับ นี่คือมาริกเบียเลสเบียเลสเองปีที่แล้วเจอปัญหามากมายนะครับ ก่อนที่จะแยกทางกับยามาฮ่าแล้วก็ย้ายมาร่วมงานกับ Aprilia วันนี้จบการทดสอบในอันดับที่ 2 ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ปรับตัวเข้ากับรถแข่งได้ดี แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เขาจะได้เริ่มต้นแข่งขันกับ Aprilia อย่างเป็นทางการ และเต็มฤดูกาลด้วย น่าสนใจมากสำหรับคนนี้ครับมาริกเบียเลส ทีนี้ขยับมาดูนี่บ้างครับอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินเป็นหนึ่งในคนที่ ถูกมองว่าผลงานด้อยเกินกว่าความสามารถที่เขามี โดยเฉพาะช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ทั้งปี 2020 แล้วก็ปี 2021 ที่ผลงานนั้น โดน teammate อย่างโจอันเมียทิ้งห่างเหลือเกินนะครับ มาในปีนี้ซูซูกิได้มีการอัปเกรด Aero Fairing แล้วก็ชุดเซต winglet ด้วยนะครับทำให้รถของพวกเขานั้นดูบางลง แตกต่างจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะพอสมควร รวมถึงในปีนี้เนี่ย ทีมซูซูกิเอ็กซ์ตร้าก็อ้าแขนรับสปอนเซอร์รายใหม่เข้ามาอยู่ด้วยนั่นคือ Monster ทำให้รถแข่งมีรูปร่าง แล้วก็หน้าตาดุดันขึ้นจากสีดำแล้วก็โลโก้ของ Monster ที่เติมเข้ามา วันนี้อเล็กซ์รินทำเวลามา เป็นอันดับที่ 3 ครับ ถือว่าตามผู้นำอยู่แค่ 0.1 วินาทีก็ถือว่า เวลานั้นค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็ต้องมาดูเรื่องของ balance รถแข่งของพวกเขาว่าจะทำเวลาต่อรอบได้ดีขึ้นมากกว่านี้ไหม ส่วนนี้คือ teammate ของอเล็กซ์รินครับโจอันเมียเองวันนี้เวลาต่อรอบของเขาก็อยู่ในอันดับที่ 7 ตามอยู่ 0.636 อย่างที่เห็นครับว่ารถแข่งของโจอันเมียรวมไปถึงอเล็กซ์รินมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ถ้าดูจากรูปตรงนี้นะครับ นี่คืออเล็กซ์รินครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่า winglet ไม่เหมือนกัน ส่วนนี้คือรถของอเล็กซ์รินโจอันเมียครับ ที่ลงทำการทดสอบในวันนี้ ก็มีการสลับสับเปลี่ยนรูปแบบกันออกไป โจอันเมียเองยังคงไม่ได้รับการต่อสัญญาจากซูซูกิแต่ล่าสุดเนี่ยชินิจิซาฮาระเองก็บอกออกมายืนยันว่ากำลังเจรจาสัญญากับนักบิดรายนี้อยู่ โจอันเมียร้องขอให้ทีมนั้นพัฒนารถแข่งให้ยกระดับขึ้นไปสู้กับหัวแถวให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผลการทดสอบครั้งนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการต่อสัญญาสำหรับโจอันเมียแล้วก็ซูซูกิด้วย ขยับมาดูคนนี้หน่อยครับคนนี้คือเอเนียบัสเตนินี่ครับผลงานเยี่ยมมาก ทดสอบได้ดีครับช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่ช่วงครึ่งวันไปจนถึงก่อนจะเข้าสู่ช่วง2ชั่วโมงสุดท้ายเอเนียอยู่ในอันดับที่2นะครับทำเวลาตามหลังอเลสเอสปาการโรอยู่แค่เพียง 0.2 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับแต่ก็เวลามาเปลี่ยนช่วงท้ายทำให้ตัวเขาเองจบการทดสอบวันแรกในอันดับที่5ครับน่าจับตามองมากนักบิดคนนี้ ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นโพเดียมมา2ครั้งกับการได้ขี่รถแข่งดูคาติ Desmosedici GP 2019S นะครับมาปีนี้ได้รับการอัปเกรดให้เป็น GP 21แล้ว ตัวเขาเองบอกว่าเวลาต่อรอบของเขาดีขึ้นแน่นอน และขยับมาดูคนนี้หน่อยครับฟาบิโอกวาตาราโรครับกวาตาโรมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับวันนี้กวาตาโรจบการทดสอบในอันดับที่ 6 ตลอดทั้งวันมานี้เนี่ยยามาฮ่าทำงานกับฟาบิโอกวาตาโรหลักๆก็ที่เราได้เห็นแล้วก็ยังไม่มีการเผยแพร่เรื่องข้อมูลเทคนิคมากนักเนี่ยคือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จากภาพที่เราได้เห็นเราจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้ยามาฮ่าเผยโฉมเซต Aero Package ใหม่นะครับคือมันจะเป็น winglet ที่ไม่ได้แยกไปอยู่ด้านข้าง เป็น winglet ที่ต่อมาด้านหน้านะครับดักอยู่ในช่อง Air Intake หรือว่าช่องดักลมในด้านหน้าของ fairing แล้วก็ winglet ก็จะงุ้มลงไปข้างล่าง มีลักษณะคล้ายๆกับรถแข่งของ Aprilia เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่คือรถแข่งของ Yamaha ที่ส่งลงทดสอบในวันแรกนะครับ รูปร่างแบบนี้ และนี่คือรถแข่งของ Aprilia เห็นไหมครับ รูปร่างจะคล้ายๆกันคือเซต Aero Fairing เนี่ยด้านหน้ามันจะต่อยืดออกมาจากช่อง Air Intake เลยครับ นี่ครับก็มันจะมีผลในเรื่องการสร้าง downforce กดรถแข่ง ให้อยู่กับพื้นมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงเวลาในการเบรกและช่วงเวลาอยู่ทางตรงแล้วก็การเร่งออกจากโค้ง ยามาฮ่าพยายามที่จะหาตรงนี้ให้ได้ นั่นหมายความว่าในตอนนี้ยามาฮ่ากำลังพยายามเพิ่มพละกำลังเครื่องยนต์ก็คือเพิ่มแรงม้าให้รถแข่ง พอเพิ่มแรงม้าครับพละกำลังสูงขึ้นแรงม้าสูงขึ้นก็ต้องไปหาเอากับตรงนี้เพิ่ม balance ให้กับรถให้ได้ อีกจุดหนึ่งครับที่เห็นมา จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น winglet เล็กๆนะครับ เป็นรูปตัว C ที่ติดตั้งเข้าไปบริเวณ fairing ด้านข้าง ของตัวรถทั้งสองข้างครับ ยามาฮ่าพยายามเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาเพื่อที่จะสร้าง balance กับการเข้าโค้งให้ได้ให้ดีที่สุด ทั้งหมดนี้นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่ายามาฮ่าจะสามารถควบคุมแรงม้า ที่พวกเขากำลังพยายามเพิ่มขึ้นและจัดการสร้าง balance รถแข่งกับการเข้าโค้งให้ดีเหมือนเดิมได้หรือไม่ ตอนนี้ยังต้องรอ feedback จากฟาบิโอ กวาตานาโรแล้วก็นักบิดของเขาอีกคนหนึ่งครับ นั่นก็คือฟรังโก มอร์บิเดลลี่ เนี่ยครับดูชัดๆอีกมุมหนึ่ง เข้าไปใกล้อีกนิดครับ แล้วก็มีจานครอบเบรกมาด้วยนะฝาครอบเบรกสำหรับยามาฮ่าด้วยครับ มีหลายจุดที่เพิ่มเติมเข้ามาเลย หลักก็คงเรื่องของ Aerodynamic ที่สำคัญที่สุดแล้วก็เห็นได้ชัดที่สุดส่วนคนนี้มาร์ค มาเกสครับ มาร์ค มาเกสวันนี้ล้มไปหลายครั้งมากโดยเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ตอนบ่ายล้มไปอีกครั้งหนึ่งที่โค้ง15นะครับช่วงที่เหลือประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงละเวลาของมาร์ค มาเกสขยับขึ้นมาเรื่อยๆแต่พอล้มครั้งสุดท้ายครับก็ไม่ได้ออกมาทำการทดสอบอีกแล้วครับ มาร์ควันนี้ลงทดสอบเซต aero fairing 3 เซตนี่คือแบบแรกนะครับ ก็แยก winglet ออกมาอยู่ด้านล่างเลย นี่คือแบบที่2ครับ แบบที่2ลักษณะก็จะคล้ายๆของเก่าของ Yamaha แบบเนี้ยรูปร่างจะเล็กนะครับดูเล็กไปเลยครับ นี่คือแบบแรก แบบที่2และยังมีแบบที่3อีกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามาร์กเองพยายามอย่างหนักในการที่จะ รีดสมรรถนะรถแข่งของพวกเขาออกมาให้ได้ ส่วนนี้คือโปเอสปาการโรครับ teammate ของมาร์คมาเกสทำเวลาอยู่ใกล้เคียงกันเลยครับ โปกับมาร์กเนี่ยอยู่อันดับ8และ9ก็ ในวันแรกหลายทีมเองก็ยังไม่ได้เน้นที่จะทำเวลากันมากนักนะครับดังนั้นเนี่ยการได้เห็นเวลาต่อรอบของอเลสเอสปาการโรที่กดลงไปถึงนาที 58.371 ทำลายเวลาต่อรอบเดิมของ ฟาบิโอ กวาตาโรที่ทำไว้1นาที 58.5 ลงไป นะครับในการบันทึกแบบเป็นทางการ โปรเริ่มต้นในปีนี้ดูจะมีทิศทางที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นความหวังของ Honda ที่จะได้เห็นการพัฒนารถแข่ง ก้าวขึ้นไปสูงกว่าเดิมก็มีพอสมควรครับ นี่คือบั้นท้ายรถแข่งของ RC 213V ตัว 2022 ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการเลือกสเปค ก็ต้องมาติดตามดูว่าพวกเขาจะเลือกแนวทางไหนสำหรับมาร์ค มาเกสคนเดียว หรือเลือกแนวทางที่นักบิดคนอื่นๆ แล้วก็นักบิดทุกคนของ Honda นั้นสามารถไปด้วยกันได้ทั้งหมด เนี่ยด้านท้ายของมาร์ค มาเกสครับ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะ โดยเฉพาะเรื่องปลายท่อไอเสีย เนี่ยครับของมาร์ค มาเกสดูจะเล็กกว่าเล็กน้อย เอาละครับมาดูคนนี้มาโก้ เบเซคีเป็น rookie ที่โดดเด่นที่สุดในวันนี้ครับ ก็กดเวลาขึ้นมาติดอันดับ top 10 ได้ในช่วง 5 นาทีสุดท้าย เร็วมากจริงๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็น rookie ที่น่าจับตามองมาก ขยับทำเวลาแซงรุ่นพี่ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 10 ได้ ดูจากเซต Aero Package รถแข่งของเขาแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะได้ใช้รถแข่งสเปคไหน จะเป็น GP 19S หรือว่าจะเป็น GP 21 ตรงเนี้ย ก็ยังรอยืนยันอยู่ แต่ดูจากรูปร่างหน้าตา น่าจะเป็น GP 21 ครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็สามารถรีดความเร็วได้ดีมากจริงๆ โดดเด่นมาตั้งแต่การ shakedown แล้วครับ ขยับมาต่อที่ KTM กันหน่อยหนึ่งครับ นี่คือมิเกล โอลิเวรา เราได้เห็น winglet 2 ชั้นของพวกเขาครับ โอ้โห หนาเตอะมาก แถมช่อง Air Intake ก็แปลกตาไป จากเดิมค่อนข้างเยอะเลยครับ เป็น Air Intake แบบ 2 ชั้นด้วยนะ มันน่าจะกรองหลาย ๆ อย่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยทาง MotoGP ก็ตามข้อมูลออกมาเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง นี่คือรถของเรมี่ การ์ดเนอร์ครับ rookie ชาวออสเตรเลียน ขึ้นมาพร้อมกับ teammate ราอูล เฟอร์นันเดสครับ แต่ว่าเวลาของเรมี่ การ์ดเนอร์เองก็ยังไม่สู้ดีนัก เราจะเห็นได้ชัดว่ารถของทั้ง มิเกล โอลิเวรานักบิดทีมโรงงานนะครับ แล้วก็รถของเรมี่ การ์ดเนอร์ winglet เหมือนกันเลย เชื่อว่าน่าจะให้นักบิดทุกคนได้เก็บข้อมูลเซตเดียวกัน เพื่อเอามาเปรียบเทียบแล้วก็สามารถที่จะ สร้างความแตกต่างและนำข้อมูลเหล่านั้นมา ทำการบ้านเปรียบเทียบกันดูครับ และนี่คือ แบรด บินเดอร์ครับแบรด บินเดอร์ winglet ตัวนี้ดูจะเป็นแค่เพียงชั้นเดียวเท่านั้นเอง นะครับ แถมรูปร่างหน้าตาของ ช่องดักลมหรือว่า Air Intake ด้านหน้าก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ คนนี้คือดารินบินเดอร์ครับ ดารินบินเดอร์เนี่ย สามารถขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม top 20 ได้ในช่วง ประมาณ 2 ชั่วโมงสุดท้ายแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพอจบการทดสอบวันนี้เขาก็ร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่ 25 ครับ มีทิศทางที่ค่อนข้างดี ปรับปรุงแล้วก็ ขยับเวลาลงได้อย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเร็วขึ้นนะครับมีเวลาที่ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับดารินบินเดอร์ครับ จับคู่กับ teammate รุ่นเก่านั่นก็คืออันเดรียโดวิซิโอโซครับสำหรับดารินบินเดอร์ เป็นหนึ่งในคนที่น่าจับตามองนะถึงแม้ว่า เวลาจะยังไม่โดดเด่นมากนักแต่จากการเรียนรู้แล้วก็ทีมงานที่เป็นมืออาชีพนำโดยวิลโกซีเลนเบิร์กที่เป็นผู้จัดการทีมของRNF เนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวเขาเองปรับตัวได้เร็วขึ้นกับรถแข่ง M1 2021 ที่เป็น A-Spec ครับ นี่คืออเล็กซ์มาเกสอเล็กซ์มาเกสวันนี้เวลาก็ ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับจบการทดสอบวันแรกในอันดับที่ 15 RC 213V ของเขาครับอเล็กซ์เองยังหาจุดลงตัวไม่ได้ครับตั้งแต่ฤดูกาล 2020 2021 มาจนถึงปี 2022 เนี่ย LCR Honda ก็ฝากความหวังไว้ที่เขาอยู่มากพอสมควรว่าจะสามารถที่จะก้าวขึ้นมาช่วยทีม HRC ในการพัฒนารถได้ รูปร่างหน้าตาของ winglet ก็ เป็นหนึ่งในแบบที่นักบิด HRC ทุกคนได้ลง test นะครับมาร์ค มาเกสก็ใช้ winglet แล้วก็ Aero Fairing เซตนี้เหมือนกันในการ test อีกรูปของ ดารินบินเดอร์ครับ นี่คือคาร์ลครัชโลครับ คาร์ลครัชโลลง test หลายแบบมากนะครับเพื่อที่จะช่วย ยามาฮ่านั้นเก็บข้อมูลให้ได้ครับได้รับการต่อสัญญาออกไป2ปีก็คือสิ้นสุดปี 2023 ในฐานะนักบิดทดสอบของยามาฮ่า นี่คือหน้าตาอีกแบบหนึ่งสำหรับ รถแข่ง ที่ใช้ลงทดสอบของคาร์ลครัชโลครับสวยมาก จะเห็นว่าช่องดักลมรวมไปถึง เซต Aero Winglet ด้านหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมาก ส่วนคนนี้ ราอูเฟรนันเดสเป็น rookie ที่ทำเวลาเร็วที่สุดเป็นอันดับที่2ราอูบอกว่าเขายังไม่ได้เร่งที่พยายาม ไปแตะต้องกับการ setting รถมากนัก เขาพยายามเน้นกับการโฟกัสการขับขี่ของตัวเองครับ เก็บข้อมูลขี่ตามนักแข่งรุ่นพี่แล้วก็ดูไปเรื่อยๆวันนี้ทำเวลาต่อรอบมาเป็นอันดับที่ 13 ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับราอูเฟรนันเดสครับ นี่คือเต็งแชมป์โลกครับ ถูกมองว่าสร้างความแข็งแกร่งในฤดูกาล 2021 ช่วงปลายๆได้ดีมาก พอหลังจากนั้นเนี่ย ฟรานเชสโก บัญญายาก็เลยถูกกลายเป็นยกให้เป็นมือหนึ่งของดูคาติไปแล้ว ดังนั้นในปีนี้ฟรานเชสโก บัญญายาแบกรับความคาดหวังของดูคาติในการที่จะช่วยทีมคว้าแชมป์โลกให้ได้ และการยืนยันล่าสุดครับจากปากของจีจี้ดาลินยาซึ่งเป็น ผู้จัดการทั่วไปด้านมอเตอร์สปอร์ตของดูคาติคอเซ่เนี่ยก็ยืนยันว่ารถแข่งของพวกเขามีการปรับเปลี่ยนเยอะมาก โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ใหม่เอี่ยมเลย เครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมนี้ครับก็ต้องการที่จะเพิ่มพละกำลังของรถแข่งต้องการเพิ่มแรงม้าจากการยืนยันของดูคาติ นะครับแต่ว่า character ในเรื่องของความ smooth ที่ทำได้ในปีที่แล้วสำหรับการเดินรอบเครื่องยนต์ก็จะยังคงอยู่ในเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ นอกจากนี้ครับพวกเขาเองก็มีการอัปเกรดเซต Aero Fairing เล็กๆน้อยๆจากการทำงานต่อเนื่องมาตั้งแต่สนามเคเรส ซึ่งตัวของเปโก้บัญญาย่าเองก็พูดก่อนหน้านี้ว่าพอได้ลงทดสอบรถแข่งปี 2022 แบบต้นแบบตั้งแต่ที่เคเรสในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เขาบอกว่าแค่แต่งเติมมันอีกเล็กน้อยเนี่ยมันก็น่าจะสามารถพร้อมที่จะลงแข่งขันได้แล้ว ต้องมาดูครับว่าเมื่อขยับ step ในการพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ Aero Fairing ใหม่ พวกเขาจะเดินไปในทิศทางไหน นั่นคือทั้งหมดในรายละเอียดที่เอามาฝากกันครับอาจจะยังขาดตกบกพร่องของบางคนไปอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมาติดตามไปพร้อมๆกัน มาสรุปผลการ test กันหน่อยครับสำหรับวันแรกที่เซปังครับ นี่เลย ผลการ test ที่เซปังในวันแรกครับก็เป็นอเลส เอสปาการโรครับที่กดเวลามาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ1นาที 58.371 วินาที คือในการทดสอบเนี่ยมันจะไม่มีการบันทึกเวลาอย่างเป็นทางการไว้นะครับเขาจะบันทึกเวลาอย่างเป็นทางการสำหรับการเข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์ของการแข่งขันตั้งแต่ช่วง FP1 เป็นต้นไปนะครับดังนั้นเวลาของอเลส เอสปาการโรตรงนี้เร็วกว่าเวลาอย่างเป็นทางการของ ฟาบิโอ กวาตาโรอยู่ 0.2 วินาทีเช่นเดียวกับมาริก เบียเลสครับอยู่อันดับที่ 2 ตามหลัง teammate อยู่ 0.013 วินาทีเท่านั้นเองครับ อันดับ 3 อเล็กซ์รินจากทีม Suzuki Ecstar ตามอยู่ 0.1 วินาทีอันดับที่ 4 ครับเอเนีย บัสเตนีโดดเด่นมากครับ ดาวรุ่งคนนี้หลังจากปีที่แล้วเป็น rookie ปีนี้ได้ขยับมาอยู่กับเกรซินี่แล้วก็ได้รถแข่งดูคาติ GP 21 ผลงานเยี่ยมครับ อันดับที่ 5 โยฮันซาโก้ครับ จากพรามักดูคาติอันดับที่ 6 ฟาบิโอ กวาตาราโรแชมป์โลกครับวันนี้ทดสอบ aero winglet ใหม่นะครับแล้วก็ Air Intake ใหม่รวมไปถึงเซต Aero Fairing ใหม่ และก็น่าจะรวมไปถึงเครื่องยนต์แล้วก็ แชสซีใหม่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้ Yamaha มีการบ้านชิ้นโตรออยู่ โจอันเมียจบวันแรกในอันดับที่ 7 ครับ การทดสอบใน ครั้งนี้ที่เซปังจะเป็นตัวชี้วัดว่า ตัวเขาเองเนี่ย จะต่อสัญญากับดูคาติหรือไม่ อันดับที่ 8 มาร์ค มาเกสครับ อันดับที่ 9 โปเอสปาการโร มาร์คและก็โป ลงทดสอบรถแข่ง RC 213V ใหม่เพื่อที่จะทำการเลือกเครื่องยนต์นะครับว่าจะใช้สเปคไหน 1 หรือ 2 รวมไปถึงเซต Aero Fairing ที่วันนี้ทั้ง 2 คนนั้นลง test ไปถึง 3 แบบเลยทีเดียว อันดับ 10 มาโกเบเซคีครับ rookie ที่โดดเด่นที่สุดสังกัดมูนี่วีอาฟูริซิกดูคาติ อันดับ 11 นักบิดทดสอบของยามาฮ่าครับคาวคลัชโลนั่นเอง 12 นะครับนั่นก็คือทาคาอากินาคากามิครับเริ่มต้นทำงานกับ mentor รวมไปถึงการพัฒนาตัวเขาเองในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ควบคุมการบริหารสำหรับ race นะครับอันดับที่ 13 ราอูเฟร์นันเดส rookie อีกคนหนึ่งครับ 14 แบรดบินเดอร์ 15 อเล็กซ์มาเกสครับตามด้วยมิเกลโอลิเวรา17 เป็นของฮอเก้มาตินครับ 18 ลูก้ามารินียังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่หลักๆก็ ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับรถแข่งสเปคใหม่สำหรับฤดูกาลนี้ยังไม่มีการยืนยันว่านักแข่งทั้งสองคนของ Mooney VR46 Ducati นั้นจะได้รถแข่งสเปคไหนอาจจะเซอร์ไพรส์ได้เห็น GP 22 อีกคันหนึ่งหรือจะได้เห็นแค่เพียง GP 21 เท่านั้น อันดับที่ 19 ฟรานเชสโกบัญญายาครับรองแชมป์โลกในปีที่ผ่านมาแล้วก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเต็งแชมป์สำหรับฤดูกาล 2022 20 ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอหรือฉายาที่ใช้เรียกชื่อเล่นครับว่าดิกเจีย หลังจากที่ไม่ได้ลงทำการทดสอบ shakedown ในช่วง 2 วันสุดท้ายจากอาการปวดท้องครับเขาก็กลับมาลง test กับทีมได้แล้ว 21 ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับ Monster Yamaha YZR M1 2022 ก็ค่อยๆปรับตัวครับมีหลายคนแสดงความเป็นห่วงมากเลยว่าฟรังโก มอร์บิเดลลี่เนี่ย จะสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็ขึ้นไปช่วยฟาบิโอ กวาตาโรได้มากแค่ไหนการทดสอบในวันแรกเป็นเพียงการทดลองขั้นพื้นฐานหลายๆอย่าง ดังนั้น มอร์บิเดลลี่เองถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่น่าจับตามองก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับแจ็คมิลเลอร์จบการทดสอบวันแรกในอันดับที่ 22 ครับจากดูคาติอันดับที่ 23 อันเดียโดวิซิโอโซครับเริ่มต้นกับรถแข่งสเปคโรงงานครับ Yamaha M1 2022 ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป 24 เรมี่ การ์เนอร์ rookie ชาวออสซี่ครับ 25 ดาริน บินเดอร์ครับ rookie ชาวแอฟริกาใต้ 26 ซิแวง ปินโตลี่นักบิดทดสอบ ชาวฝรั่งเศสของทีม Suzuki Test Rider ครับแล้วก็ 27 ปิดท้ายด้วยลอเรนโซ ซาวาดอรีนักบิดทดสอบของ Aprilia นั่นเองครับ สำหรับการทดสอบในเซปังหรือช่วง Official Test เนี่ยยังคงมีให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามกันอีก 1 วันนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วก็มาติดตามไปพร้อมๆกันว่าผลงานของนักบิดแต่ละคน การพัฒนารถแข่งจากแต่ละค่ายนั้นจะออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะครับว่า 2 คนที่ยังไม่มีการต่อสัญญาสำหรับฤดูกาลหน้า แล้วก็เป็นหนึ่งใน นักบิดที่เป็น key rider สำหรับฤดูกาลสำหรับตลาดนักบิดนะครับ โดยเฉพาะโจอันเมียแล้วก็ฟาบิโอ กวาตาโรต่างก็ต้องการที่จะดูสมรรถนะรถแข่งของพวกเขาทั้งยามาฮ่าแล้วก็ซูซูกิเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าจะต่อสัญญากับทีมหรือไม่ ขณะที่มาร์ค มาเกสเองพยายามเหลือเกินที่จะ กลับเข้าสู่การแข่งขันด้วยสภาพที่พร้อมจะลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เสียบัลลังก์แชมป์ไป 2 ปีก็คือปี 2020 แล้วก็ 2021 นักบิดคนอื่นๆครับ น่าจับตามองดูคาติเอง ปีนี้นวัตกรรมของพวกเขาเนี่ยเครื่องยนต์ใหม่ ระบบ Aero Fairing ก็ใหม่ นอกจากนี้อพริเลียโดดเด่นมาก โดยเฉพาะอเลส บากาโรแล้วก็มาริก เบียเลสสองคนนี้น่าจับตามองว่าอาจจะกลายเป็นม้ามืดตัวจริงสำหรับการแข่งขัน MotoGP ดังนั้นพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อกับการทดสอบแบบ Official Test วันที่ 2 ที่เซปังนะครับ เอาละครับก็ฝากทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับช่องของ Motorsportlives TV ครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารแบบเจาะลึกทันท่วงทีแล้วก็รวดเร็วให้ทุกท่านนั่นได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมเก่าเกรียรพงษ์พงศ์ทีมงาน Motorsportlives TV ต้องลากันไปแล้วขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ